ฮะ
เฮ้ย ไม่
ไปไหนประกาศ
นี่วังหลวงเขามีงาน
มีองค์หญิงจะมาให้ทายทานได้วันเกิดเนี่ย
แต่เราไปสภาพรูปร่างหน้าตาแบบนี้เนี่ย เราดีกันซะด้วยมันเข้ายาก
เอามันมาโถมึงจะไปสนใจอะไรแล้วเอาอย่างนี้สิมึงก็ปลอมตัวเสีย
ปลอมตัว
เออ
ได้แล้วแล้วฉันจะเป็นอะไรแบบนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวมึงพกดาบมาทำไมเนี่ย เนี่ยไม่ยอมเลิกซะด้วยเอางี้เลยมึงเป็นคนตาบอดใช่ไหม
เออ
ถ้าบอดแต่แบบตาใส
บอดตาใสบอด
อ่า
เออเออได้
บอดบอด
อ่า
กูเป็นไงดี
เฮงเฮงเฮง
ขาดสารอาหารนะผู้หุ่นกูดูผอมๆ
นี่มึงใครป้ายหน้ามึง
ปลอมตัวไง
อ๋อนี่ปลอมตัวเหรอ
เอาพี่จะไปขอทานไหมเหรอ
เอาอย่างนี้กันแล้วกัน
เออ
หูตึง
กูตึง
เออ
หูตึง
เออเออได้ได้พูดอะไรฟังไม่รู้เรื่อง
หูตึง หูตึงไอ้เบสไอ้
ไอพี่เบสอ่ะ
เออไอ้เพชรไปไหนวะ
ใครเขาบอกไอ้เหี้ยเนี่ยให้เขาปลอมตัว
นี่อันนี้ส่งได้เดี๋ยวงานหน้าเล่นเรื่องบวชเป็นพระ
เออเดี๋ยว
เออเอาไง
เดี๋ยวให้เป็นแม่สี
เอายัง
เรื่องนี้กูเล่นสิบรอบแล้วกูจำได้มันต้องปลอมตัว
มึงก็บอก
งั้นพร้อมแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมก็บุก
ครับ เป็นไร
จมูกบี้ จมูกบี้พูดเลยจะเป็นสระอีไปหมดเลยนะมันจะไหวเหรอพี่
อ๋อ
อุ้ยดีดี
อุ้ย
การที่เราจมูกบี้เนี่ย จะลงสระอีไปซะทุกอย่างมันจะลำบากพี่หรือเปล่า
เลยมึงเชื่อกูสิ
ดึกดึกดื่นดื่นแล้ว
มันก็ มันก็ต้องปลอม
อ๋อหมอ
ที่ผายจะไม่ดึกได้ยังไงรับเชิญเยอะแยะไปหมด ลิเกกูเล่นไม่ดึกหรอกที่ผายรับเชิญดึก
แม่ เออ
เดี๋ยวไปเจอกัน วันที่ยี่ยี่ยี่สิบเอ็ดนะใช่ไหม
ได้
ไอ้ไม่ไม่ไอโยไอโย
ยี่สิบยี่สิบ
เราจะเข้าวังหลวงเพื่อไปเจอองค์หญิง
เออ กูเหมือนยัง
ลองพูดดิ
ไอโยไอโย
เออ
เอาใหม่กี่เอา
สวัสดีครับเอ้ยได้ได้
จมูกพี่
ฟังเพลงไหมฟังเพลงไหม
เออเออ นิดเดียวไง
ใช่
เออ
เราเป็นนายเดินนำหน้า
มันต้องเมตรเลย มึงอยู่เฉย
เราเป็นนายเดินนำหน้า
ไออุดอีอาเอิดอามอูด
ดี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 
เออ
เดี๋ยวแซวสักสองสามคนแล้วไป
อ่า ไอเหี้ยขาเป๋ขยันเดิน
ขยันลำด้วยเฮีย
แม่คนนั้นใส่เสื้อสีดำนี่บ้านน้องปุยเหรอ เจ๊คนนั้นใส่เสื้อสีดำ
แม่งามคำสวยจังชะลูด
ขอพี่ เออ
อ่านี่บ้านน้องหมิว
ไอ้เหี้ยขยันย้ายฝั่ง
แม่ผมสั้นนั่งใส่สีแสกนะ
ดูดิ
แม่ผมสั้นนั่งใส่สีแสก
แม่นั่งกิน
เออ
เออ
ช็อกโกแลต สวยสุด
อ่า
อ๋อ ช็อกโกแลตเออได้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 
เออ
เออ
โอ้โหไอ้เหี้ยลำเร็วมาก
บ้านน้องซันใส่เสื้อชมพู บ้านน้องซันใส่เสื้อชมพู
แม่สวยช รูด สบู่
สบู่ดิ
สบู่
เออ
เออ
เออเฮ้ยเฮ้ยรับรางวัลเฮ้ย
หิวข้าวแทบเป็นลม
เออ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 เดินดมตูด สารรับรางวัลก่อน ไปลงไป ไปลงมา
เออเออมึงนั่งเลยไม่ต้องลุกหรอก
โอ้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่
โอ้ย ไอ้เหี้ยมันเป็นภาระกูแท้ๆเอาของเอาของ เอาลูกกูมารับรางวัลก่อน
อ้าว มารับรางวัลก่อน รางวัลก่อน
ไอ้ที่หายรางวัลไม่ให้ลูกกูนี่ไปไหนนะ
ออกมารับรางวัลแล้วออกมา
เฮ้ย
เอารางวัล ตกใจกับเขาบ้าง
แล้วนะเดี๋ยว จะรีบไปไหนกูไม่รีบแล้ว มานี่ รับรางวัล
ลูกมันยังหน้านิ่งๆอยู่เลยที่หายไม่ตกใจอะไรเลย
ขอบคุณนะครับขอบคุณจริงๆที่หายมีกุดเอสไม่ออดแม่ไม่เปลี่ยนด้วย เอาละหน้าตีต่อ
ไปไปต่อ
พี่ วังหลวงใหญ่มาก
ใหญ่มากพี่
ใหญ่ขนาดนี้เนี่ยทหารจับปุ๊บฉันต้องหลับตาไหมอะ
ทำไมเรื่องนี้กูเหนื่อยคนเดียวเลยวะ
มึงนั่งอ้อมหน้าเอ้ย
ก้มหน้าอย่างเดียวนะ
อ้อมหน้าเอ้ย
โอเคพี่
ตรงหน้าไว้
องค์หญิงเสด็จแล้ว องค์หญิงมาแล้วองค์หญิงมาแล้ว
คุยมานี่กันเร็ว
เออ คนเห่าต้องมีหมามา
วันนี้
หมาจากจิ้งจก
โอ้ยเก้า เสด็จแล้ว เฮ้ย อุ๊ยตายตาเต็มไปหมดเลย ไม่มีเดี๋ยวฉันไปดูลาดเราก่อนเอาหญิงรอก่อนได้ไหมคะ อุ้ยตายแล้วอุ้ยคนแรก
ไอ้นี่อนหมากี่เอ่ย
จึง
นี่อน อนไม่ไหหมดเลยอะ
คนแรกรูปร่างสกปรกโสโครกฉันไม่คุยด้วยหรอกเอาสะอาดสะอาดหน่อย เออ สวัสดีค่ะ เป็นอะไรคะเนี่ย
ยังไม่กินข้าวจ้ะ
หิวหรือเปล่าล่ะ
ฉันไม่ไปแต่ฉันกลัวจ้ะ
อุ้ย เขากลัวเฮียอะไรของเขาเนี่ย เออ แล้วนั่งเนี่ยไม่เมื่อยเหรอ
เอาอีเหี้ยด่าแม่กูทำไมเนี่ย กูเตะแม่งเลยมั้ย
โอ้ยไอเวน เฮียลุกเป็นพระสังจำจังเลย
คุณอัพผมอดอดอีเพื่อนผมอูอึงครับ
อ่า หูตึงหูตึง
หูตึง
อ้าวหูตึงอ๋อไม่ได้ยิน
เพื่อนผม
เออฉันตกใจหมดเลยใครจะรับผิดชอบเนี่ยนั่งไปเลยฉันไม่คุยแล้ว
นะ
เพื่อนผมอีอะ
เออเดี๋ยวถ้ามีเหรียญเดี๋ยวหยอดใส่สะดือ
เฮ้ยพระจ่าย
เธอเธอน่ะเป็นอะไรมา
ผมเอาเป็นอนวิอาจอำอูกอี้อัพ
จ มูกบี้เหรอคะ
ครับ
ตายแล้วทำไมถึงบี้ล่ะคะนั่น
อ๋อผีอึ้นจมูก
เออฝีขึ้นจมูกครับฝี
แปลเก่งสงสัยเล่นมาหลายรอบ
ครับ
ฝีขึ้นจมูกยาย
ผีขึ้นจมูกครับ
แล้วเป็นไงต่อคะ
โอ้อีเอ็นอีแรกอีเออีเอ็กพอนั่นไออีบวม
อีบวม
ฝีบวมฝีบวมฝีบวม
ฝีบวมอะเนาะ
อีบวมเก่งเก่งอีแอกเลย
โอ้โหแหก
ฝีแตกเลย
อีแอกก็ผมเหม็นอีมากเลย
แตกเลย โอ้โห
เหม็นเหม็นฝีกูจะเป็น
อ๋อ
แต่ผมชอบร้องเพลงมากเลยนะครับ
ดัง
เพลงอะไรเหรอคะ
อ้าวอ้าวเงียบอายมาอองงามมี เอออายไอ โออี
เฮ้ย สี
โออี
สี
ฝี
อี
สี
อีอะอูหมูวี่
อ๋อ
ผมเป็นหนออานอับผม
ฉันน่ะจะให้ทานเธอเพราะฉันน่ะสงสารรูจมูกเธอเหลือเกิน
ครับผม
อันนี้ใครเนี่ย
อันนี้อภิอานครับ
ลูกเธอเหรอ
มันพูดไม่ได้เลย
จริงหรือเปล่า
เป็นใบ
ตั้งแต่อากแอกอันอักนี้มันยังไม่คุยอะไรเลย
โอ้เสียแรงที่ช่วยกันทำทั้งคณะ
เอาอีอ่ะ อีอัดอูอู
ฉันจะให้สร้อยเธอนะจ๊ะฉันจะสงสารเป็นสร้อยของต้นตระกูลฉันเอง
เอออูอัมอูอัมอังวันอ่อน
ไหนอ่ะ
ไหนอะ
แอปแอปเอิงผมอออายผมไม่อี
หูดีซะด้วย
แอปหมดไม่ต้องแอปเอามาอดอดอีเอียดแอะ
แล้วเขามั่นมากเลยนะไปยืนรอรางวัลอะ
เอาเยอะเวียกูอ่ะ
จริงเหรอ
อ่าไม่เรียกกูจะมาไงอีออก
ขอบอกขอบอก
ผีหลอกหรือเปล่า
อ่ะ ไอ้หมดนี้ออกอบอุ่นมี่อายอุบออกมากกูบอก
ขยันพูดซะด้วย
กูบอกเอลเอพึ่งจับรางวัลอับอันแอปอดเลย
กูยังไม่ได้เล่นอะไรเลยเนี่ย
ขอบคุณครับขอบคุณนางอันน้ำไอมอบให้น้องเอ็นรับรางวัลด้วยทำยังไงกูจะได้รางวัล
พี่เบนซ์ระวังล่วงเวที
โอ้โห
เอ็นรับอังอันก่อน
อุตส่าห์ส่งให้ไม่กล้าเล่นซะ
โอ้ยจีผายใครจะกล้าเล่นลงไปพิการเลยนะเนี่ย
ไอ้เบนไอ้เบน
ฮะ
ทำยังไงกูจะไอ้ยังอันอักเออุบนะผมขี่ทองเนี่ย
มึงมึงอดไปเถอะ
อ่ำกูจังกันอังแม่ให้กู
มึงอดเถอะกูอยู่ตั้งหลายปีกูยังไม่ได้จากเขาเลย
กู เห็นเป็น
อ้าวไอ้เหี้ยตังค์หล่นแล้วเอาขวา เฮ้ยตังค์กูหายไปสามพัน
เอเกียอ้อยเอียว
เออ อ่ะเดี๋ยวอันนี้ไอเอ็ดเอาเออ
คุณครับเชิญครับเชิญทางนี้ครับผม
เฮ้ย
มีใครอีกเปล่าเนี่ย
ออกแก้วเลย
มีน้องปื้มเหรอ
มีจ้า
มีน้องปื้มด้วยเอาน้องปื้มเอ็นอ่อนครับน้องปื้มเอ็นอ่อนน้องปื้มไปน้องปื้มน้อง
เด็กบ้านเด็กบ้าน
ครับคุณนายทำไมคุณนายผิวสวยเหลือเกินนะ
ไอ้ควายรูปร่างมึงนี่อำผิวคนอื่นได้ด้วยเหรอ
ครับ
กินข้าวหรือยังจ๊ะ
โอ้โหตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินเลยครับคุณนาย
รอแป๊บ
อ่ะ เอาไปหาแดกเอาเอง
เออน้ำใจว่ะ
เอกอะเอกอาอาจมากเลย
นี่จะเตะคุณนายจะผิดไหมเนี่ย
มึงก็คุยกับคุณนายมึงก็คุยแล้ว
คุณนายครับ
ไอ้นี่เล่นมุกเหมือนว่าลบเล่ง
คุณนายเชิญทางนี้หน่อยฮะ
ใช้มือเรียกก็ได้
คุณนายเชิญทางนี้มือไม่ว่างมือถือช้อนถือไม้
อ๋อ
ไออัดอาด้วนเหมือนนะด้วย
คุณนายฮะ รู้จักเพลงคู่ไหม รู้รู้จักรู้จักเพลงคู่ใช่ไหม
ค่ะ
งั้นคุณนายยืนตรงนี้เลย เดี๋ยวร้องกับผมนี่เลย ผิวลมพัดช่ำดอกคำใต้ฝุ่นหอมละมุนโชยกลิ่นละไม โอ้ละนอเจ้าดอกคำใต้ อย่าบอกนะใครๆว่ารักเราได้
เออเหรอ
สู่ สวรรค์
จิ้มจิ้ม
โอ๊ย ไอพี่เบนไม่ให้หนูร้องบ้างเลยล่ะ
อ้าวก็กูบอกแล้วกูไม่ได้ให้มึงร้องกูให้มึงมายืนคู่ อีงามไส้ไปไปทำตรงนู้นไปมึงอะ
โอ้ยอ่อนอ่อน ไออ่อนเอาอาอาไอ
ไอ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  ไอ
อาอาอา
ว่าอาจ ได้บ้านใจโอ้คน
ออกไป
มึงอย่าบ่นแล้วแอบมึงวิ่งหนีไปไหนเนี่ย
ออกไป
เมื่อกี้ใครกัดจมูกกู
อม อม
ฉันแค่
หายเลย
มาไม่ได้กัดซะหน่อยขมิบเล่นๆ
กัดแล้วจมูกกูหายเลย
คน คนดูชอบ
อยากอาย
มึงอย่าไปกำอิบอมูกมันดิ
มาเกี่ยวกับทำเพลงดีกว่า
อม อมออกคุณมาเอ่ย
ชรอยว่าเจ้าอยากจะรักข้า
อาต่ายเต้นนักเพลงได้ไหม
ได้สิจ้าฉันร้องเพราะมากเลยแต่เด็กฉันร้องมาตั้งแต่เด็กๆ
อาต่ายเต้นเนี่ยขอ อีเหี้ยฟังกูสิ อา อาต่ายเต้นเนี่ยขอเป็นจังหวะตามจ้า จันทราแจ่มฟ้าเป็นคืนเป็นน้องแม่เรียงกา
ทำไมน้องปูด้วย
จันทร์เจ้าเราว่า ยายตาคุณนาสองคน
แม่ นางมาใจที่พูดมาจะแค่ว่ามาผมได้
วันน้องวันเอาอานอันนาอเอาอแออังกอแรนอแดงในมือทำท่าหน้าย้อน ร้องเหี้ยเลยมั้ง โอ้โอ้ โอ้โห จะดังอีกเลยโอ้โห โอ้ย โอ้ย
ลิเกตัวนี้โวยวาย
ล้มยากซะด้วย อ่ะตามพระเอกเลย
โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวเหลือคนนึง
เออเอาแซ่
ไม่ถูกใจแล้ว
ไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยว
ไซส์เดียวกันด้วย
เล่นไม่ดีไอ้ฟุกยืนใส่หัวอยู่นะ
ไอ้ฟุ๊กไอ้เด็กเหี้ยหลบไป
อีเหี้ย
เออ
จังไรมึงอะ
อันนี้เป็นขอทานใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับผมเป็นขอทานครับ